สวัสดีครับมาร์คตำรวจแอลเอนะครับ วันนี้ผมก็อยากจะมาพูดถึง Colt นะครับ ก็ specifically เลยก็คือโค้หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับ โดยเจาะจงเลยนะครับ ก็ผมมีโค้อยู่ สอง กระบอกนะครับ อ่า ก็คือตัวนี้เป็นตัว limited edition นะครับ แล้วก็อ่าอีกตัวหนึ่งจะเป็น Colt Gold Cup Series แปดสิบ นะครับ อ่า ก็จะเป็นตัวที่เป็น Mark สี่ นะครับ เป็นตัวที่เขาจะเป็นเหมือนคล้ายๆเนี่ยสไลด์ตรงบนสไลด์เนี่ยมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นเหลี่ยมๆนะครับ เหมือนเป็นศูนย์หลังถนนอะไรประมาณนี้ที่เขาเรียกกันนะครับ อ่า ก็ตัวนั้นนี่ไม่ไม่ไม่ได้อยู่ที่นี่นะครับ ก็เดี๋ยวข้างข้างหน้าก็จะเอามาโชว์กัน แต่ตัวนี้นี่ อ่า เป็นตัวที่เป็น limited edition นะครับ ก็จะเป็นซีรีส์เจ็ดสิบ นะครับ แล้วตัว marking เนี่ยมันก็จะเหมือนปืนแบบในสมัยโบราณนะครับ นี่คือทำไมคนเขาถึงแบบหาตัวนี้กระบอกนี้นี่ผลิตแค่ห้าพันกระบอกนะครับ อ่าคราวนี้ โค้หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งบอกเลยว่าโค้หนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยเป็นปืนที่ราคาแพง แพงนะครับสำหรับสิ่งที่เราได้ แล้วก็บอกเลยว่า มีคนที่ที่ชอบยี่ห้อเนี่ยเยอะมากในสหรัฐอเมริกา แต่คนคนที่ชอบยี่ห้อนี้จะเห็นพร้อมกันว่าปืนกระบอกเนี่ยในราคาที่เราซื้อมาเนี่ย ถ้าเกิดไปซื้อยี่ห้ออื่น อย่างเช่น Springfield Dan Wesson นะครับ อ่า ก็จะได้สิ่งที่ดีกว่า จะได้ fit fitting ที่ดีกว่านะครับ การทำ finish อะไรที่ดีกว่า อย่างเงี้ย อ่า มันก็ ถ้าเกิดเขย่าดูนะครับ มันก็จะสั่น สั่น แต่ก็ไม่มากนะครับ ก็ไม่ได้มีผลอะไรกับความแม่นยำเท่าที่ผมยิงมานะครับ นี่ง้างนกนะครับ ปืนทุกกระบอกเคลียร์แล้วนะครับ อ่า ก็เคลียร์แล้ว ก็ไม่มีอะไร ก็ มันก็ปกติครับ แต่ว่าคนเขาก็จะเป็นห่วงว่าไอ้ปืนที่มันสั่นๆ มันคลอนๆเนี่ย หลวมๆเนี่ย มันจะไม่แม่นนะครับ อ่า อันนี้มาลองดู Springfield หนึ่งเก้าหนึ่ง ตัวนี้เป็นตัว loaded นะครับ เลิกผลิตไปละ อ่ะ ก็ผิวก็เป็น Parkerized นะครับ ลำกล้องก็เป็น match grade stainless steel นะครับ ก็เนี่ยนะครับ มามี front front cocking serration พร้อมนะครับ มากระสุน night sight อ่า ซึ่งตัวเนี้ยในราคาที่ผมซื้อมานะครับ ถ้าไปเทียบกับโคราคาเดียวกัน จะไม่ได้เท่านี้ จะได้ตัวแบบโล้นๆเลย ไม่มีอะไรเลยศูนย์ก็ไม่ได้เป็น Novak นะครับ ศูนย์ก็จะเป็น Mil Spec นะครับ เป็นศูนย์ที่ค่อนข้างจะมองยาก อ่า ถ้าเป็นโค้ตัว Beaver Tail Safety ก็จะได้เป็นตัวเก่านะครับ เป็นตัวที่ฝรั่งจะไม่ชอบกัน เพราะว่าตัวเก่าพวกไอ้ปืนสมัยสงครามโลกเนี่ย มันฝรั่งเขาบอกว่าเวลาเขายิงเนี่ยด้วยการที่ฝรั่งมือเขาใหญ่นะครับ มันเกยมันเกยมือเขาแล้วทำให้เขาว่าถูกกัดนะครับ ถูกนกกัดถูกหลังอ่อนกัดอะไรเงี้ยครับ แต่ผมไม่เป็นนะครับ อ่า ตัวเนี้ยก็จะได้ fitting ที่ดีขึ้นนะครับ แต่พูดถึงผมยิงปืนกระบอกนี้มามากแล้ว มันก็เริ่มคอนคอนสั่นๆแล้วแหละ อ่า แต่ก็อย่างที่บอกนะครับ ก็ไม่ได้มีผลกับความแม่นยำอะไรนะครับ ไม่มีความไม่มีผลกับความแม่นยำในสิ่งที่ผมใช้อาวุธปืนนะครับ ก็คือการต่อสู้ป้องกันตัวนะครับ การเฝ้าบ้าน ปืนเนี่ย อย่างอ่ะให้โค้ที่สั่นคอนๆเลยนะครับ อย่างเงี้ย แบบสั่นสุดๆเลย ในความแม่นระดับเนี่ยถือว่าเพียงพอแล้วในการป้องกันตัวนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณยิงแข่งด้วยนะครับ ยิงปั้น X อันนี้คงไม่ใช่ปืนสำหรับคุณครับ ถ้าเกิดคุณยิงยิงแข่งแบบยิงปั้น X นะครับ เพื่อความแม่นยำเนี่ย Les Bear เนี่ยคือแบบที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าเขาฟิตลำกล้องมาดีมากนะครับ ฟิตดีมากถึงขนาดว่าเอามาแรกๆเนี่ยแทบจะเขาเขาจะบอกเลยว่าไม่ต้องถอดประกอบนะครับ ไม่ต้องถอดให้ยิงไปก่อนอย่างน้อย ห้าร้อยถึงพัน นัดนะครับ ถ้าเกิดในระยะ ห้าร้อย ถึงก่อนถึง ห้าร้อย ถึงถึงพันนัดเนี่ย ถ้ามีอาการติดขัดเนี่ยเขาบอกเลยว่าไม่ต้องโทรหาเขา ยิงให้ถึงก่อนต้อง break in ก่อนนะครับ อ่า แต่ปืนพวกเนี้ยมันดีไซน์มาว่า ด้วยการที่ว่ามันเป็นปืนที่เคยใช้ในสงครามนะครับ มันจะต้องทำมันหลวมหน่อย นี่คือทำไมโค้ถึงต้องทำมันหลวมนะครับ เพื่อที่ในในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเนี่ย มันยังเป็นการสู้แบบ trench warfare อยู่นะครับ ก็คือแบบเหมือนมีการเกาะขุดขุดสนามเพาะยิงกันอะไรเงี้ยครับ มันก็จะไปเจอแบบพวกดินโคลน แล้วเวลาทหารเขาสู้กันในสงครามเนี่ยก็จะมีคานมีอะไรด้วยนะครับ มันก็เลยต้องทำปืนต้องทำให้มี tolerance ที่หลวมกันหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อที่ถ้าเกิดมีดินมีทรายเข้าไป เขาหวังว่าการยิงครั้งแรกเนี่ย ด้วยช่องว่างที่มันมี มันจะสะบัดของของพวกนั้นออกหมดนะครับ แล้วทำให้ปืนเนี่ยเกิดการติดขัดให้น้อยที่สุดนะครับ อ่า นี่คือทำไมโค้งมันถึงหลวมนะครับ อ่า มันก็มีไอ้นี่ของมันอยู่ แต่หลังๆเนี่ย ผมเข้าใจว่าโค้ไม่ได้ทำหลวม เพราะว่าด้วยจุดประสงค์เดิมนะครับ มันอาจจะเป็นที่ว่าช่างปืนของเขาเนี่ยอาจจะสู้ช่างปืนของที่อื่นไม่ได้นะครับ อ่า แล้วก็บริษัทเขาก็ไม่ได้พัฒนาอะไรขึ้นไปมากมาย ก็ถึงให้เป็นตัวที่เป็นของ ซี ซี แล้วอย่างเงี้ย ของ ซี แซด แล้วเงี้ย ที่ผมไปเห็นมา ผมเคยเห็น Colt Competition นะครับ หลวมโครกเลย ผมจับขึ้นมาแล้วแบบ เออไม่อะไม่ซื้อนะครับ ไม่อยากได้ ถ้าเกิดจ่ายในราคานั้น ผมไปซื้อ Springfield Garrison อะไรอย่างงี้ดีกว่าได้จะได้ปืนที่มีการเคลือบผิวที่สวยกว่าดีกว่านะครับ การ fit safety อะไรเงี้ยดีกว่า อย่างโคเนี่ย ถ้าเกิดนี้นะครับ safety เนี่ย safety ที่ดีเนี่ย มันจะต้อง มันจะต้องขึ้นขึ้นไปได้อย่างเดียวนะครับ อันนี้มันเหมือนกับแบบ ถ้าเกิดคุณกดลงอย่างเงี้ย มันเหมือนมันมันลงไปด้วยนะครับ มันก็ มันเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ส่วนมากแล้ว ถ้าเป็นคนเล่นปืนใหม่ๆ เขาไม่สนใจ แต่ถ้าเกิดเป็นคนที่เล่นปืน หนึ่งเก้าหนึ่ง มา เยอะๆ อย่างเงี้ย เขาจะดูรายละเอียดเล็กๆน้อยๆพวกนี้เพราะว่า หนึ่งเก้าหนึ่ง เป็นปืนที่ราคาสูงนะครับ เงินที่เราจ่ายไปเราต้องการ attention to detail ที่ที่ดีพอสมควรนะครับ แล้วเรามาดูอีกจุดหนึ่งของโคนะครับ เห็นรอยแยกตรงนี้ไหมครับ มันมากเกินไปนะครับ ในราคาที่ที่คุณจะจ่ายเนี่ย อันนี้ถือว่าฟิตมาได้ไม่ดีนะครับ ไม่ดีเท่าเท่าราคานะครับ แต่ผมที่ผมชอบเลยตัวเนี้ย ตัว Limited ก็คือมันให้ไอไอ checkering อ่าตรงที่จับมาด้วยนะครับ อันนี้เป็น ยี่สิบห้า แอล พี ไอ นะครับ อ่า แล้วอีกอย่างที่ชอบก็คืออันนี้นี่มันมากับศูนย์คล้ายๆเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นเป็นเป็น gold bead นะครับ แล้วก็ศูนย์ Novak ศูนย์หลังเป็น Novak นะครับ อันนี้ไม่ได้มากับปืนพวกอ่าเหมือนโมเดลปกตินะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็น limited edition มันก็คงน่าจะมีอะไรพิเศษกว่าตัวอื่นนิดหน่อย แต่ก็คงไม่มากครับ ผมยิงๆ มันก็ไม่หนีกับ Springfield เท่าไหร่เลย เผลอๆ Springfield ยิงดีกว่าด้วยนะครับ อ่า อย่างตัวนี้นะครับ จะสนิทกว่าเห็นไหมครับ เมื่อเทียบกัน เนี่ยครับ ดูช่องว่างเห็นเลยว่าความแตกต่างเป็นยังไงนะครับ อ่า แต่สิ่งหนึ่งที่ Springfield ทำได้ไม่เนียน แล้วอันเนี้ย ตอนผมเด็กๆ เนี่ย มันกวนใจมากก็คือ ไอตัวเนี้ยครับ ไอตัวขอล้างปลอกเนี่ยนะครับ มันทำไม่สนิทเหมือนโค โคเนี่ยจะทำมาค่อนข้างสนิท แต่ก็เห็นไหมครับว่า อันนี้มันก็จะเหมือนคล้ายๆบุ๋มลึกเข้าไปมากเกินไป อันนี้ก็นูนขึ้นมานิดหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีผลกับการกับการใช้งานการปฏิบัติการของตัวปืนอะไรยังไงนะครับ อ่าคราวเนี้ยถ้าลองมาดูให้เป็นตัวที่เป็น custom เลย custom shop ของโคเลยนะครับ ในราคาที่คุณจ่ายเนี่ย Colt Custom Shop เนี่ย เมื่อไปเทียบกับโคเหมือน custom shop ของยี่ห้ออื่น อย่างเช่น Springfield เหมือนกันอย่างเงี้ยราคาไล่เลี่ยกัน อ่ะ Springfield อาจจะแพงกว่าหน่อย เพราะว่าอย่าลืมว่า Springfield ตัวที่เป็น custom เนี่ย ยกตัวอย่างนะครับ Springfield Professional ที่ ชนะสนธิสัญญาของ เอฟ บี ไอ ในให้เข้าไปเป็นประจำการในหน่วยชิงตัวประกันนะครับ Search and A เอช อาร์ ที Hostage Rescue Team นะครับ ตัวนั้นเนี่ย ผมเคยยิงมาแล้ว แล้วเพื่อนผมมีปืนกระบอกนี้อยู่เนี่ย ผมเคยไปลองยิงมา แม่นมาก คือถ้าเราคิดว่า Les Baer แน่นแล้วเนี่ย ตัวนี้แน่นกว่าอีก แต่มันอยู่ตรงนี้ครับ ปืนเขาทำให้แน่นแต่ว่าไม่เคยขัดเลยนะครับ นี่คือ Springfield Custom แต่กับโคเนี่ย โคที่เป็นตัวเป็นตัว Custom เนี่ย อันนั้นผมเอามาแบบ เฮ้ย ในราคาที่ที่เขาคิดเราอะผมไปซื้อยี่ห้ออื่นดีกว่า ถ้าผมจะให้ผมเอามาเทียบกันนะครับ Dan Wesson เนี่ยถือว่าเป็นแบบกึ่งกึ่ง custom ยังไม่ full custom กับโคที่เขาเคลมว่าเป็น full custom นะครับ ผมจะเลือก Dan Wesson ที่เป็นกึ่ง custom มากกว่า เพราะ Dan Wesson เนี่ยถ้าเกิดใครอย่างอย่าง Dan Wesson เอ่อ Valor Specialist อะไรเงี้ยนะครับ เป็นปืนที่ฮอตมากนะครับ มาเขา fit fit ลำกล้องมาดีมาก แล้วเวลาเลื่อนสไลด์ดูเนี่ย โอ้โห แบบลื่นเลยนะครับ ก็โคเนี่ยต้องบอกอย่างหนึ่งว่า ถ้าคุณจะซื้อโคดีครับ แต่ฝรั่งที่เนี่ยเขาจะซื้อโคในในในการที่เขาเอามาแบบมาแต่งต่อนะครับ เอามาแต่งต่อให้มันสวยขึ้น ให้มันยิงได้ดีขึ้นนะครับ เพราะว่าเขาต้องการอย่างเดียวเลยครับ เขาต้องการยี่ห้อนะครับ เขาต้องการยี่ห้อ เพราะว่าคนที่เนี่ยมันจะมีการล้อกันเล็กๆน้อยๆไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนะครับ ว่าอ่ะคุณมีหนึ่งเก้าหนึ่งแต่หนึ่งเก้าหนึ่งคุณมันไม่ใช่โค มันเหมือนกับแบบเฮ้ยมันไม่ใช่ของแท้อะมันไม่ใช่ต้นตำรับนะครับ ฝรั่งเขาก็จะมีบางกลุ่มที่เล่นอย่างนี้ซื้อโคมา ให้ช่างปืนชื่อดัง ให้ Wilson Combat ให้ Nighthawk เอาไปแต่งต่อนะครับ แล้วผมบอกเลยว่าอ่า Instagram ที่ต้องตามนะครับ คืออ่า Heirloom Precision นะครับ Heirloom Precision เนี่ยเป็นอ่าเป็นเพจของอ่า Jason อ่าเขาชื่อ Jason Burton นะครับ เขาเป็นช่างปืนอ่าแต่งปืน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เนี่ย ปืนเขาทำสวยมากนะครับ ปืนเขาทำสวยมาก อย่างถ้าเกิดเราไปดูปืนของ Clint Smith อย่างเงี้ย Clint Smith ยังใช้ปืน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ที่เป็นปืนผลิตในปี หนึ่งเก้าหกสิบ กว่าๆนะครับคริสตศักราชหนึ่งเก้าหกสิบ กว่าๆซึ่งเป็นเป็น golden age เลยของปืนโคถ้าเกิดคุณจะซื้อโคเนี่ย แล้วคุณสามารถ run serial number ได้เนี่ย คุณควรจะซื้อปืนที่มันเก่าขนาดนั้น เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยโค้ยังไม่มีปัญหา คิว ซี เหมือนในสมัยนี้ ปืนการรมดำยังทำได้ดีกว่ากว่าสมัยนี้มากนะครับ ในสมัยก่อน รมดำเนี่ยละเอียดเลยนะครับ การฟิตปืนก็ดีมากดีพอสมควรคือแบบ เมื่อก่อนเราต้องเข้าใจว่า การผลิตของจากเครื่องจักรเนี่ยแพงกว่า ผลิตด้วยช่างปืนนะครับ เครื่องจักรยังเป็นอะไรที่ใหม่ในสมัยก่อน แต่มาสมัยนี้แล้วเนี่ย craftsmanship เนี่ยการประดิษฐ์มือเนี่ยมันแพงขึ้นเป็นหลายเท่านะครับกก็เลย มันปีที่มาว่าเวลาเราไปคุยกับนักยิงปืนเก่งๆ หรือว่าครูที่เป็นครูสอนยิงปืนยุทธวิธีเนี่ยเขาจะบอกเลยว่า หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เนี่ยถ้าคุณจะเล่น เล่นได้ตามความชอบนะครับ แต่ คุณควรจะลงทุน เพราะว่าคุณคุณไปซื้อปืน production อย่างเงี้ยนะครับ ปืนทุกกระบอกมันออกมาไม่เท่ากันนะครับ เพราะว่าเขามันเหมือนมันผ่านสายพานอะไรผ่านสายพานมาเขาประกอบประกอบประกอบ แล้วเขาก็มีแบบเหมือน เหมือนอาหารนะครับ เหมือนคล้ายๆร้านอาหารเขาจ้างลูกน้องมาเขาบอกว่าให้ใส่น้ำตาลกี่ช้อน อะไรอย่างนี้เลยครับ คือมันไม่มีมันแทบจะไม่มีศิลปะเข้าไปเกี่ยวข้องเลยนะครับ แล้วด้วยการที่มันเป็นปืน หนึ่งเก้าหนึ่ง เป็นเทคโนโลยีโบราณเนี่ย มันต้องการความละเอียดพิถีพิถันนะครับ แต่ละชิ้นต้องตะไบให้เข้ากับ frame แต่ละตัวสไลด์แต่ละตัวลำกล้องต้องทำให้เข้ากับสไลด์แต่ละตัว ซึ่งมันไม่เท่ากันนะครับ โดยมาเทียบกับปืนพวก Glock อย่างเงี้ย Glock มันเป็นปืนที่ดีไซน์มาด้วยแบบว่า เขากลึงออกมายังไงมันมาประกอบได้เท่าเป๊ะเลย อย่างเงี้ยครับ อ่า มันก็ หนึ่งเก้าหนึ่ง ถ้าจะเล่นนะครับ ผมแนะนำ เล่นที่เป็น custom นะครับ ถ้าคุณสามารถซื้อมันได้นะครับ คุณสามารถแบบมีทุนทรัพย์ที่ สามารถไปแตะพวกนั้นได้นะครับ แต่ถ้าเกิด คุณชอบ หนึ่งเก้าหนึ่ง จริงๆ แต่คุณไม่มีทุนทรัพย์มากขนาดนั้น แบรนด์ที่ผมจะแนะนำก็คือ Springfield นะครับ Dan Wesson Kimber เนี่ยผมต้องบอกเลยว่า ผมชอบ Kimber นะครับ ในแบรนด์ที่มันคือเมื่อก่อนเนี่ย Kimber เป็น แบรนด์ที่ดีมากดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่า Kimber เคยเป็นเหมือนคล้ายๆแบบ เหมือนคล้ายๆเป็น custom เลยเป็นเป็น custom shop เลยตอนที่บริษัทเขาเริ่มต้นใหม่ๆเนี่ยไอตัว Kimber Classic นะครับ มันถือว่าเป็นปืนที่ดีมาก เพราะว่า มันเกิดมาฆ่า Glock เลย นะครับเอ้ยมันเกิดมาฆ่าโคเลยนะครับ เขาฟิตทุกอย่างฟิตดีมากๆ แล้วเมื่อก่อนเนี่ยรู้ไหมครับว่า Wilson Combat เคยซื้อ frame กับสไลด์จาก Kimber นะครับ แต่เดี๋ยวนี้ด้วยการที่ว่าเขาเป็นบริษัทที่ใหญ่ขึ้นปุ๊บ นะครับ ไอการพิถีพิถันใน detail เล็กๆ น้อยๆเนี่ยมันหายไปนะครับ มันก็กลับกลายเป็นว่าปืนกระบอกเนี่ยปืนปืนยี่ห้อเนี่ยเป็นปืนที่คนเล่นปืนในอเมริกา โดยเฉพาะคนที่เล่น หนึ่งเก้าหนึ่ง เนี่ยพยายามจะหลีกเลี่ยง เพราะเหมือนกับโค้เลยครับ ราคาแพง ปืนสวยจริง แต่ มันอาจจะ work ก็ได้หรือไม่ work ก็ได้นะครับ เราสู้เอาเงินไปแบบ ไปซื้ออะไรที่ราคาค่อนข้างปานกลาง อย่างเช่น Springfield ไม่ได้แม่นเวอร์นะครับ แต่แม่นแม่นคือผมยิงแบบสิบ สิบ สิบหลาเนี่ยกลุ่มเกาะปกตินะครับ ซึ่งเป็นความความแม่นยำที่เพียงพอนะครับ สำหรับการต่อสู้ป้องกันตัว อ่า ก็ Kimber นี้อยากจะให้แบบ ถ้าเกิดคุณสามารถหา Kimber ที่เป็นรุ่นเก่าได้นะครับ รุ่นเก่าไม่ใช่ปีแบบ ถ้าเกิดปี สองพันสิบ ขึ้นไปเนี่ย พยายามแบบ กรองนิดนึงนะครับ ดูดีๆ เวลาจะซื้อนะครับ ถ้าเกิดหาเก่าๆได้นี่คือแบบ ไปเลยครับ ปืนเขาดีเมื่อก่อน ปืนเขาดีจริงๆ อ่า ก็ สรุปไว้แค่นี้นะครับ ผมไม่ได้เกลียดบริษัทโคนะครับ ผมมีโคหนึ่งหนึ่งสองกระบอก นะครับ มีโค Python อีกหนึ่งกระบอก ซึ่งเป็นตัว original ไม่ใช่ตัว remake นะครับ มีโค เอ อาร์ สิบห้า หนึ่งกระบอก ซึ่งผมใช้ ปกป้องชีวิตตัวเองและผู้อื่นนะครับ ทุกวัน ผมเชื่อใจในอาวุธปืนทุกกระบอกที่ผมซื้อนะครับ แต่คลิปนี้ผมจะบอกแค่ว่า คุณจะลงทุนกับปืนหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเนี่ย นะครับ คุณต้องรู้ก่อนว่าคุณจะเอาปืนคุณมาทำอะไร ปืนคุณจะเอามาแต่งต่อ หรือว่าคุณอยากได้ปืนที่ออกเปิดจากกล่องมาแล้วมัน work เลยนะครับ ถ้าเกิดคุณ โจทย์ของคุณคือ คุณจะซื้อมาแต่งต่อ คุณอยากได้ยี่ห้อ คุณอยากได้ความคลาสสิกเป็นตำนาน ซื้อโคครับ มาแต่งต่อให้มันดีขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณอยากได้ปืนที่เปิดจากกล่องแล้ว คุณรู้ว่า มันจะ work นะครับ มันจะ work Springfield นะครับ หรือถ้าเกิดมันไม่ work Springfield นี่มี customer service ที่ดีมากนะครับ ผมผมบอกเลยว่าผมทำเซฟหักนะครับ ผมทำเซฟหักไปตัวหนึ่ง ผมทำ sear หักนะครับ เพราะว่าการที่ว่าผม เป็นเด็กที่ซื้อปืนกระบอกแรกนี่ครับ เป็นคือปืนพกกระบอกแรกของผม ยังไม่รู้อะไรเกี่ยวกับปืนกระบอกหนึ่งทำ sear แตกนะครับ ซึ่ง Springfield รับซ่อมฟรีเลยนะครับ ส่งไปปุ๊บเขาซ่อมส่งกลับมา ปืนใช้ได้ปกติเลย นะครับ ก็อยากจะฝากไว้แค่นี้นะครับ อยากจะย้ำอีกทีนะครับ ผมไม่ได้ดูถูกคนที่เล่นโคหรือดูถูกยี่ห้อนี้นะครับ เพราะผมก็ชอบโค นะครับ ผมชอบความเป็นตำนาน แต่ว่านี่คือสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ เวลาผมก็อยากจะให้วิดีโอนี้เป็นไกด์เวลาคุณจะ อ่ะตัดสินใจซื้ออะไรที่มันราคาสูงสักอัน ข้อดีข้อเสียนะครับของสิ่งสิ่งนั้น วันนี้อยากจะฝากไว้แค่นี้นะครับ ถ้าเกิด ผมพลาดตรงไหนหรือว่าคุณอยากจะเพิ่มเติมตรงไหนฝากไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ โอ้ แล้วฝากไลค์ ฝากแชร์ด้วยนะครับ แล้ว subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ